สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆยานยนต์กรุ๊ปนะครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเขาเปิดตัวออนไลน์ไปแล้ว
ครับผม
นะพี่ แล้วก็ประกาศราคาสเปคเรียบร้อย
อืม
วันนี้ได้ยนต์โฉมเป็นวันแรกสำหรับสื่อมวลชนนะ
ตัวจริงเลย ครับ
นี่คือเรียกได้ว่า New Suzuki Swift
รุ่นปรับโฉมกระตุ้นตลาดของปี 2021 นะครับ
ปรับโฉม นะฮะ ซึ่งโดยรวมก็คือเอาง่ายๆเลยตอนนี้ รุ่นย่อยมีทั้งหมด 2 รุ่น
ก็ซอยรุ่นอื่นทิ้งออกไปหมดเลยเหลือแค่ 2 รุ่น
เหลือแค่ 2 รุ่น ซึ่งรุ่นเริ่มต้นก็คือ GL
ครับ
ราคา 557,000 บาท
ครับ
แล้วก็รุ่น GLX ราคา 629,000 บาท
ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป GLX นะครับ ก็คือราคาเท่าเดิมเลยนะครับ
ครับ
แต่มีการปรับเพิ่มออปชัน
ครับผม
ส่วนรุ่น GL ก็คือจะปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม
ราคาเพิ่ม 21,000 บาทจากตัวเก่านะ
ครับ ครับผม
ก็โดยรวมจริงๆแล้ว ถ้าว่ากันง่ายๆนะ
อืม
ปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวดีไซน์กระจังหน้า
อืม
นะครับ ตัวล้อแม็กตัวนี้ล้อแม็ก 16 ลวดลายใหม่
อืม ครับ
ภายในมีดีไซน์ลวดลายที่ตกแต่งด้วยสีเงิน แล้วก็หน้าจอ
อืม
8 นิ้วที่เป็น Android Auto กับ
Apple CarPlay ครับ
ตัว Apple CarPlay แล้วก็ยังมีตัวกล้องมองหลังมาให้
อืม
เรียบร้อยพี่หมดแล้ว จบแยกย้าย
มีดิสเบรกด้วย มีดิสเบรกหลัง
ดิสเบรกหน้าหลัง
ในรุ่นท็อปที่ตัวนี้นะครับ GLX จะมีให้มานะครับ
ใช่ ครับ อันนี้คือพูดในภาพรวมก่อนนะ
ครับ
ว่าจริงๆมันเป็นแค่การ minor change เล็กๆไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
อืม
new อะไรมากมายใหญ่โตนะแต่ว่าไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของตัว
ครับ อืม
Suzuki Swift ครั้งนี้นะ
ครับ
คือ พรีเซนเตอร์ครั้งนี้ใช้เป็นโอ๊ตปราโมทปาทาน
อืม
นะครับพี่
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้ตัว Suzuki Swift ก่อนหน้านี้ก็จะใช้ V Violet Wautier
ครับ
กับชาลีชปุยตัวเก่านะ
ใช่ ใช่
พอมาเป็น Suzuki Ciaz ก็จะเป็น
แต่ผมชินกับเบลล่านะ
เบลล่าจะเป็น Suzuki Ciaz ไง
<laughs> ใช่ใช่ผมจะชินกับเบลล่ามากกว่า <laughs> ครับ
นะแล้วก็ครั้งนี้ Suzuki Swift ใช้ โอ๊ตปราโมทปาทาน
ครับ
ซึ่งผมแอบไปดูคอมเมนต์ในเพจของ Suzuki มาแล้ว
ครับ
ต้องบอกตรงๆว่ามีทั้งบวกและลบเลยนะ เราไปอ่านกันดูแต่ว่าจริงๆเขาก็มีเหตุผลในการที่เลือกโอ๊ตปราโมทปาทานนะ
ครับ
เพราะว่าตัว
ครับ
Suzuki Swift เนี่ยผู้บริหารเขาให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ใช่รถที่เป็นรถที่โดดเด่นมาตั้งแต่แรก
อืม
เพราะว่าคู่แข่งอะไรก็มีเยอะ
อืม
ซึ่งก็เหมือนโอ๊ตปราโมทปาทานนะพี่
ครับ
คือเขาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่าโดดเด่น แต่ว่าเขาก็มีจุดดีของเขาอยู่
อืม อืม
นั่นเหมือน Suzuki Swift คันนี้ นี่
ใช่
เป็นไง
นะโอเค มีคอนเซปต์มีคอนเซปต์
เข้าเรื่องเข้าราว
มีคอนเซปต์ในการ
และคอนเซปต์ของ Suzuki Swift ครั้งนี้ก็คือ
ครับ
Power You Up
อืม
แน่เป็นไง ผมทำการบ้านมานะ
อ่า
เอางี้เข้าเรื่องเลย
ครับ
เราได้เรียงในรุ่นตัว GLX ตัวนี้
ครับ
ว่าราคา 629,000 บาทเนี่ย
อืม
ออปชันต่างๆมีอะไรบ้างตัวนี้
ก็หลักๆอ่ะมันยังใช้โครงสร้างเดิมที่เป็นแพลตฟอร์ม Heartect นะครับซึ่งขึ้นชื่อของทาง
ครับ
Suzuki ด้วยกันแบบว่าโครงสร้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาช่วยในการขับขี่ประหยัดน้ำมันได้ดีนะครับแต่จุดที่เปลี่ยนก็คือกระจังหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วก็ตัดด้วย
ครับ
โครเมียมนะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะครับ
ครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเนี่ย
อืม
ไฟในรุ่น GLX เนี่ยเขาจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED นะ
ใช่ครับ
ซึ่งสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ปรับได้จากในตัวรถนี่แหละ
อืม
ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบคัน แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับผม ก็คือตำแหน่งของตัวไฟ Daytime Running Light 2 รุ่นจะแตกต่างกันนะ ในส่วนของตัว GLX เนี่ยจะอยู่ในตัวโคมเลยชิ้นโคม แต่ว่าถ้าเป็นตัว GL เนี่ยจะติดตั้งอยู่บริเวณชายกันชนด้านล่างเหนือตัว ที่เป็นเบ้าของไฟ fog lamp นั่นเองนะ
ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาอย่างเป็นรุ่น GL เนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นไฟ LED projector นะครับก็จะเป็นไฟที่เป็นไฟแบบฮาโลเจน multi reflector นะครับ
ครับ ฮาโลเจน ครับผม
แล้วก็ไฟตัดหมอกจะไม่มีเหมือนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในชุดชิ้นหน้าซึ่งมีการปรับดีไซน์ใหม่
ครับผม ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อ
ครับ
รุ่น GLX เนี่ยให้เป็นขอบ 16 นะแล้วก็ตัวลวดลายเนี่ยเขาจะเป็นปัดเงาจะไม่ได้แบบว่าเป็นสีแบบปกติส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นสี
อืม ปัดเงา
two-tone แต่อันนี้เป็นสีเดียวเลย
ครับ
สีแบบสีเงินแล้วก็ปัดเงาเป็นลูกเล่นขอบ 16 แต่ว่าถ้าเป็นตัว GL จะเป็นล้อกระทะ มีฝาครอบขอบ
ใช่ ขอบ 15 แต่ขอบ 16 ตัวนี้ก็จะให้ยางเป็น
15 นะครับ
Bridgestone Ecopia นะครับขนาดยาง
ครับ
185 55 ขอบ 16 นะครับ
ครับผมแล้วก็ด้านข้างนะพี่น้ำมนต์ตัวกระจกตัวนี้ก็จะมีตัวไฟเลี้ยวที่เขา built-in มาให้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจก็จะเป็นระบบกุญแจ keyless ที่เป็นแบบ keyless entry ซึ่งไม่ต้องกดปุ่มแล้วพกกุญแจไว้ก็คือเข้ามาสามารถเข้าตัวรถได้เลยนะ
Entry ก็อำนวยความสะดวกในการขึ้นลงตัวรถได้อย่างมากขึ้นเทียบกับเดิมนะครับ
ครับ ก็นี่คือมิติทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายสักหน่อยว่าเป็นยังไงครับผม
อืม อืม ครับครับ
มาพี่นิมนต์เรามาดูมุมมองด้านท้ายสักหน่อยนะซึ่งบอกว่า
อืม
โดยรวมเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่ารุ่นอย่างที่บอกรุ่นท็อป GLX
ครับ
เขาจะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลัง นะ
เพิ่มให้มาครับ
ใช่กล้องมองหลังก็จริงๆตัวนี้ดีไซน์เนี่ยผมว่า Suzuki Swift เป็นรุ่นที่ดีไซน์สวยอยู่แล้วนะ
อืม
ไฟท้ายอะไรเนี้ยก็เป็นระบบ LED นะพี่น้ำมนต์ตัวนี้
ก็จะดีไซน์เน้นความสวยงามซึ่งพื้นฐานเดิมค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับปรับเพิ่มออปชันนิดๆหน่อย
นะ ครับ ครับผมเราเปิดฝาท้ายกันดีกว่า
ๆครับ
นะตัวนี้ก็แน่นอนจุดเด่นของตัวที่เป็นรถ5ประตูทั้งหมดทั้งมวลก็คือพื้นที่ด้านหลัง
อืม ใช่
พื้นที่ด้านหลังของ Suzuki Swift เนี่ยก็คือถือว่าเก็บของได้เยอะนะในส่วนตัวนี้นะแล้วก็ยังพับเบาะได้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีเป็นไฟที่เป็นไฟแบบภายในห้องเก็บสัมภาระให้เข้ามานะครับแล้วก็ ยางอะไหล่หายไปเพราะว่าตัวนี้จะเป็นให้มาเป็นชุดปะนะครับให้ชุดปะเปิดขึ้นมาแต่หลุมยางอะไหล่ก็ยังคงอยู่แต่ชุดมีไม่มียางอะไหล่นะครับเป็นแค่ชุดปะนะครับ
ครับผม เปิดขึ้นมาจะเป็นชุดปะนะ ครับผม แสดงว่ามันเคยมีที่เป็นยางอะไหล่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะมียางอะไหล่ในรุ่นที่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือตัดยางอะไหล่ออกไปแล้วก็ให้เป็นชุดปะแทน
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่มดิสเบรกหลังในรุ่นท็อป GLX เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Swift เพราะปกติจะเป็นหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกหมดนะครับก็เรียกว่ารุ่นเดียวเลยดีกว่าต้องเรียกว่ารุ่นเดียวเลยดีกว่าที่ให้เป็นดิสเบรก4ล้อในกลุ่มที่เป็นรถระดับ
ครับ ที่เป็นดิส รุ่นเดียวเลยป่ะ
Eco Car นะครับเพราะระดับ
ครับ
B segment เดี๋ยวนี้บางทียังเป็นหน้าดิสหลังดรัมกันเกือบทั้งหมดเลยครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะสำหรับ
ครับ
Suzuki Swift ใหม่ตัวนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าพี่น้ำมนต์ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับมาพี่น้ำมนต์
ครับ ครับ
เรามาดูในส่วนของภายในนะ
อืม
ก็ภายในผมว่าเราเริ่มจาก ดีไซน์ไล่เรียงทีละจุดแล้วกันนะ
ได้ครับ
ในส่วนของพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังแล้วก็เป็น D shape ใช่ไหมพี่
ใช่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Suzuki นะครับ เป็นรูปแบบทรง D shape นะครับ แล้วก็เป็นแบบ
ครับ
Multi Function นะครับ แล้วก็ตัวรุ่นท็อปนี่ก็จะมีทั้งตัวระบบ
อือ
Cruise Control ให้มานะครับแล้วก็
ครับ
Multi Function ในการควบคุมเครื่องเสียง ปรับคลื่นต่างๆ
อืม
เพิ่ม volume ให้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอำนวยความสะดวกสบายดีนะครับ
อือ
แต่ Paddle Shift จะไม่มีให้นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นในชุดของชุดเกียร์ปกติ
ครับแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์
ครับ
ก็ยังคงทรงเดิมนะแต่ว่าจะสังเกตมันจะตัดลวดลายด้วยขอบที่เป็นสีเงิน
ใช่ สีเงินครับ
เนอะ
แล้วก็ชุดไฟก็จะเป็นไฟแดงอะนะครับเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ตัวนี้ ครับ แล้วก็จอตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอที่ดูแสดงข้อมูลที่เป็นดิจิตอลเหมือนเดิมนะก็ดูได้จากตรงกลาง
ใช่ครับก็คือ มีเฉพาะตรงกลางที่เป็นดิจิตอลนะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบเข็มอนาล็อกปกติอะนะครับ
ครับ นะฮะแล้วก็ถัดลงมาครับผมตรงคอนโซลกลางจุดเด่นก็คือตัวจอขนาด 8 นิ้ว
ครับ ซึ่งก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดหลักที่เปลี่ยนนะครับก็คือทำให้เป็นแบบทัชสกรีน
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีขนาดที่ 8 นิ้วนะครับแล้วก็รองรับทั้ง
ครับ
Apple CarPlay ทั้ง Android Auto นะครับ
ครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังด้วย
ใช่ครับ
นะในรุ่นท็อป
ก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีกล้อง แล้วก็ระบบปรับอากาศก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับจากเดิมนะครับ
อืม
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ ควบคุมอุณหภูมิให้อัตโนมัติ ก็เป็นการปรับเพิ่มออปชันให้ขึ้นมานะครับ
นี่แต่ตรงนี้ผมว่าสวยนะพี่ดูการออกแบบใช่ไหมคือตรงนี้ตรงกลางเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นเหมือน
ใช่ครับ
LCD ดิจิตอลด้วยนะ
อืม
เนี่ยแล้วก็ตัวปุ่มที่เขาออกแบบดีไซน์มามันจะตัดลูกเล่นด้วยขอบที่เป็นสีเงิน
ครับ
ก็คือรับกันทั้งคันเลยแล้วก็
ครับ
บริเวณคอนโซลด้านบนเนี่ยเขาจะมีแซมลูกเล่นที่เป็นตัวชิ้นวัสดุสีเงินด้วยแล้วก็ตัวแผงประตูด้วย
ครับ ครับ
นะ
แล้วก็ให้เรื่องความปลอดภัยในเรื่องของระบบถุงลมนิรภัยนะครับก็ให้มา
ครับ
6 จุดเลยครับ คู่หน้าด้านข้างนะครับ ก็ครบเลยถือว่า
ถือว่าเยอะนะ6 ตำแหน่ง
เยอะครับ ใช่ครับในรถระดับ
นะครับ
Eco Car นะครับ ก็ถือว่าให้มาออปชันมาค่อนข้างเยอะ ถัดไปด้านล่างก็ยังมีทั้งช่องที่เป็นแบบช่องชาร์จ
ครับ อืม
USB นะครับ HDMI แล้วก็
ครับ
Power Outlet
Power Outlet
อืม
นะฮะมีครบ
ครับ
ตัว HDMI เนี่ยเราสามารถ นำพวกข้อมูลจากมือถือ
อืม
อยากจะ stream ขึ้นก็ต่อสาย HDMI ขึ้นดูที่หน้าจอก็ได้
ใช่ครับ ก็ระบบมันรองรับทั้งหมดแล้วนะครับก็อำนวยความสะดวกดี
นะครับแล้ว ครับแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้จะอยู่บริเวณตรงนี้ 2ช่องพร้อมกับด้านหน้ามันจะใส่ของได้เล็กน้อย
ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะส่วนมากก็จะวางมือถือนะครับ วางได้นะครับ แล้วก็มีช่องแก้วน้ำเนี่ย
นะฮะ
Suzuki นี่ออกแบบมาดีอยู่แล้วในทุกรุ่นนะครับ
ครับ
บ้านเราเมืองร้อนก็จะมีกาแฟมีน้ำก็คือวางได้ครบตำแหน่งทุกที่นั่งเลยครับ
ครับ แต่ผมสังเกตนะสิ่งหนึ่งที่ยังไม่มาใน New Swift เนี่ย
อืม
คือตัวเป่าลมเย็นยังไม่มา
ตัวเป่าลมเย็นนะครับ
ปกติใน
รุ่นพี่
XL7 มีนะใน
รุ่นพี่ครับ
Ertiga มีแล้ว
ครับ ก็เป็นเพิ่มออปชันที่ยังไม่มีไปนะครับแบบเป่าลมเย็นให้เครื่องดื่มนะครับ
นี่ อันนี้อนาคตอาจจะมา นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์
อืม ครับ
หัวเกียร์ก็จะเป็นวัสดุหนังตัดด้วยตัว piano black สีดำ
ครับก็เพิ่มความรู้สึกหรูหรา
ตรงนี้นะ
ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นระบบเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเป็นเครื่องบล็อกเดิม เกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT เหมือนเดิมครับ
ครับผมแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานก็ช่องใส่ของด้านหน้าก็ยังมีให้ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
ที่บังแดด
ครับ
ก็จะมีกระจกสองฝั่งแต่ว่าไม่มีไฟนะ
ใช่ครับ ไฟกลางแล้วกัน
ใช้ไฟเก่งเอา
<laughs> ครับ
นะครับแล้วก็กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบ
ตัดแสง
แมนนวล
manual นะครับตัดแสงครับ
ธรรมดา นะครับ
อืม
วัสดุเบาะเนี่ยก็คือจริงๆวัสดุเนี่ยเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งสองรุ่นเนอะ
อ่า ก็ถ้าใครสนใจจริงๆไอ้ตรงเนี้ยวัสดุที่เป็นเบาะผ้าเนี่ยมันสามารถปรับเป็นเบาะหนังได้นะครับก็คือคุยกับเซลล์ได้ซึ่งก็เป็นของแถมที่อยู่ใน
ครับ อ๋อ
Margin Sale อยู่แล้วนะครับ
ลองคุยกับเซลล์ดูนะว่า
<laughs> เพราะถ้าบางคนอาจจะแบบว่าชอบเบาะหนังมากกว่าเบาะผ้านะครับก็สามารถปรับเพิ่มได้แต่ใน
ชอบเบาะหนัง ครับ
Swift ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดทุกรุ่นครับ
อืม
อืม
ก็นี่คือโดยรวมด้านหน้าทั้งหมดนะจริงๆต้องบอกว่าจุดแตกต่างมันไม่เยอะนะสำหรับ GLX กับ
ครับ อืม
GL เนี่ย
ครับ
คือถ้าเป็นรุ่น GL รุ่นเริ่มต้นเนี่ย
อืม
จอตรงนี้เขาก็จะไม่ได้
ใช่
นะถุงลมนิรภัยในรุ่นตัวนั้นก็จะ2ตำแหน่ง
ครับตัวนี้มี6
ตัวนี้มี6แล้วก็ลำโพงตัวนี้ก็มี6นะรุ่นท็อปแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นมี2ตำแหน่ง
ครับ ครับ ให้ ครับก็เป็นพวกออปชันที่ต่างไปนะครับ
นะ ต่างไปแล้วก็
แล้วก็มีตรงนี้จะมี Push Start นะครับแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวกระจกไฟฟ้าเปิดพับปกติ
ครับ ครับ
พับไฟฟ้าครับก็โดยรวมให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวในราคาที่ไม่มีปรับเพิ่มด้วยนะในรุ่นท็อป
นะครับ ครับ
GLX
แล้วก็ในส่วนของที่นั่งด้านหลังก็จริงๆที่นั่งด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าตัวที่เท้าแขนด้านหลังเขาก็ยังไม่ให้มาผมว่าน่าเสียดายตรงนี้
อืม <laughs> ถือว่าเป็นรถเล็กมั้งครับก็เลยยังตัดออปชันตรงนี้ไปครับ
นะ แต่ว่านั่งแล้วก็นั่งสบายเพราะว่าจริงๆแล้ว Suzuki Swift เนี่ยภายในนั่งสบายอยู่แล้วนะ
ครับ
มิติภายในเขาก็คือเป็นอีโคคาร์ที่ค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งเลยแหละนั่งเดินทางได้สบายนะครับ Suzuki Swift
อืม ใช่แล้วก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีของค่าย Suzuki ด้วยนะครับตัว Swift นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกสักหน่อยดีกว่าพี่น้ำมนต์นะครับ
ครับผมได้ครับ
นะพี่น้ำมนต์นี่คือโดยรวมของ
ครับ
New Suzuki Swift ใหม่นั่นเองนะครับพี่น้ำมนต์ก็อย่างที่บอกคือตัวนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างอะไรก็ยังคงเดิมเนี่ยพี่น้ำมนต์ตัวนี้
อืม ครับ อืมใช่ครับ เครื่องก็เป็น K12M นะครับ ก็ถือว่าเป็นบล็อกเก่าที่เป็น
ครับ
Dual Jet แล้วก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วของทาง Suzuki นะครับ
ครับ
แรงม้าก็อยู่ที่ 83 แรงม้านะครับ แรงบิดก็ 108 นิวตันนะครับ ซึ่งก็รองรับแค่ E20 นะครับเพราะ
ครับ
Suzuki ตอนนี้เขามองว่าเครื่องเขารถเขาเกือบทุกรุ่นก็รองรับ E20 ทั้งหมด เพราะว่า E85 ก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะเลิกกันนะครับก็เลยปรับเครื่องให้รองรับ
ครับ
E20 ไม่จำเป็นจะต้องไปจูนใหม่สำหรับพวกที่รถแต่งหรือรถอะไรที่ใช้ระบบ E85 ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็อยู่ใน
ครับ
rate ที่เป็น Eco Car Phase 2เนี่ยพี่ตัวนี้
ก็ 23 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นแน่นอนนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Dual Jet ของเครื่องขุมพลัง 1,200 ซีซีนะครับ
ครับ
ทำให้ได้กำลังค่อนข้าง โอเคอยู่แล้วประหยัดน้ำมันดีครับ
ตอนนี้ก็ง่ายๆเลยเหลือ2รุ่นให้เลือกกันง่ายๆนะ GLX กับตัว
อืม ครับ
GL เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยสูงสุดก็คือ
ครับ
629,000 บาท
ครับ ราคาเดิม
เท่านั้น ราคาเดิมนะ
ครับ
ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับตลาด Eco Car
อืม
ซึ่งไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้นะพี่น้ำมนต์ตัว
ครับ
Suzuki Swift เนี่ยในอนาคต
อืม
จะไปทิศทางไหน
ก็อาจจะเป็นตัวโฉมที่เป็นโมเดลใหม่ไปเลยนะเพราะตัวนี้ก็ถือว่า
ก็ต้องเนอะรอติดตาม อยู่มานานนะ
ลากยาวมานานแล้วนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็มายาวพอสมควรก็มีแนวโน้มครับที่ว่าจะมีการปรับโฉมแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลท้ายๆแล้วครับแต่ก็มีการปรับเพิ่มออปชันมาที่ทำให้น่าสนใจในราคาค่าตัวเดิมพร้อมกับออปชันที่สูงมากขึ้นนะครับอย่างผมชอบตรงดิสเบรก4ล้อนี่แหละเป็นรุ่นแรกของ
ครับ ครับ ครับผม
Eco Car ที่ให้มานะครับ
ครับผม
B segment ยังไม่ให้เลยนะครับ
นั่นสิในหลาย ๆ รุ่นนะ
ครับผม
แล้วก็ไฮไลท์ก็คืออย่างที่บอกพรีเซนเตอร์เป็นโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน
ครับ
นะซึ่งก็แน่นอนว่าผมแอบกระซิบนะ โอ๊ตปราโมทย์ปาทานพี่รู้ว่าเขาขับรถอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค
<laughs> นั่นแหละครับก็โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางติดตามของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปใหม่ๆที่มีทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะต่างๆนะครับช่องทางทาง
ครับ ครับ
Facebook ก็คือแฟนเพจยานยนต์กรุ๊ปรวมถึงทาง YouTube ก็เป็นYANYONT Channel
ครับ
ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ